คลิปนี้ผมอยู่ที่สมุทรปราการครับ ทุกคน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับ มาพาดูรถหล่อครับ FRR210 ครับ แกรับงานย้ายหอครับวันนี้ อยู่ที่สมุทรปราการครับ มาจากเชียงใหม่เลย โห ไต่มาเรื่อยๆครับ จนถึงสมุทรปราการเลยคลิปนี้ สวยงามมากครับ เขียวรามงามตาเลย ดูอะ ใครสนใจย้ายหอครับ ย้ายหอ บรรทุกทุเรียนนะครับ แตงโมครับ บรรทุกได้ทุกอย่างครับ อันนี้6ล้อตอนยาวครับ ยาง825เรเดียนทั้งหมด6ล้อเลยครับ ทุกคนผ้าใบคลุมให้เรียบร้อยครับ ไม่เสียหายแน่นอนครับ ของที่ท่านย้าย อยู่กับรถเสียโอมครับ นี่ครับ โชคมัลลิกาครับ ขนส่ง 098932 ครับ 6557 ครับทุกคน บะ สวยงาม กันชนหน้าฝังหมุดด้วยครับ อันนี้เสี่ยโอมเขาก็มาย้ายหอที่ หอสมชาย เพจนะครับ
ไปก่อนแล้วพี่
ได้ ขยับเลย เยียบ ไปลงไหนพี่
ไหนพี่
อ้าวย้ายไปไหนย้ายหอหรือว่ากลับบ้านเลย
กลับบ้านพี่ป๋าแกกลับบ้านพะเยาครับ
โอ้โห <laughs> พะเยาเลย
ใช่ครับ
ดูครับ หล่อๆจัดจ้านเลย อ่ะเดินทางปลอดภัยครับ โอ้สุดมากครับคันนี้